พม.ร่วมยินดีเปิดตลาดสุขประชามาร์เก็ตฉลองกรุงอย่างเป็นทางการ ยกเป็นแหล่งเศรษฐกิจสำคัญสร้างอาชีพและรายได้ให้ชุมชน การเคหะแห่งชาติและเคหะสุขประชาร่วมกันเปิดแหล่งเศรษฐกิจแห่งใหม่ของชุมชนฉลองกรุง สุขประชามาร์เก็ตฉลองกรุงอย่างเป็นทางการ พร้อมจัดกิจกรรมเติมเต็มความสุขให้ชุมชน อาทิตลาดนัดสินค้าราคาประหยัดเชื่อมั่นสร้างความเป็นอยู่ที่ดีต่อผู้มาใช้บริการและสร้างพื้นที่ประกอบอาชีพที่มั่นคงแก่ลูกบ้าน เคหะสุขประชาฉลองกรุงให้มีคุณภาพชีวิตที่สมบูรณ์
วันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับที่ทางบริษัทเคหะสุขประชาจำกัดมหาชนนะครับได้เปิดตลาดสุขประชามาร์เก็ตนะครับที่ฉลองกรุงอย่างเป็นทางการนะครับจริงๆแล้วเราก็เปิดแบบ soft opening มานะครับสักประมาณ 4 เดือนแล้วนะครับวันนี้เราก็คิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่จะเปิดอย่างเป็นทางการ จำนวนแผงที่เรามีนะครับก็เพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมที่เราตั้งเป้าไว้นะครับว่าจะให้พี่น้องที่มาพักอาศัยอยู่ในโครงการเนี่ยนะครับได้มีแผงประมาณ 150 แผงนะครับวันนี้ก็เกือบเต็มนะครับแต่ก็ ยังมากันไม่เต็มที่นะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็เชิญพี่น้องที่อยู่รอบข้างนะครับเพราะว่าเราเตรียมไว้ทั้งหมด 250 แผงนะครับบนพื้นที่ประมาณ 6 ไร่นะครับครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 3 ไร่ก็ไปทำที่จอดรถนะครับแต่อีกครึ่งหนึ่งก็มาทำเป็นส่วนของตลาดนะครับวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทาง บริษัทที่ทำเรื่องแฟรนไชส์นะครับก็เอาสินค้าแฟรนไชส์มาเพื่อสอนนะครับให้กับลูกบ้านเราเพราะว่าลูกบ้านเราคือกลุ่มคนที่ประสบปัญหาจากช่วงโควิดนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มคนไร้บ้านนะครับเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีอาชีพนะครับเราก็เอาแฟรนไชส์มาเสริมนะครับเพื่อให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็หาตัวตนที่เจอจะได้มีอาชีพเป็นของตัวเองครับก็ต้องเรียนว่า ตั้งแต่การออกแบบนะครับอาคารเราก็พยายามเน้นว่าเป็น modern market นะครับ มีหลังคาที่สูงโปร่งนะครับเน้นเรื่องของสุขอนามัยเพราะว่าเราสร้างในช่วงโควิดนะครับท่านจะเห็นว่าเดินเข้ามาจะไม่ค่อยมีแมลงวันเราก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการจัดเก็บขยะด้วยนะครับมีการคัดแยกขยะนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ถือหุ้นของบริษัทนะครับคือทางบางจากนะครับก็ได้ เข้ามาช่วยเสริมนะครับในเรื่องของการจัดการเรื่องของขยะนะครับในเรื่องของการคัดแยกนะครับก็ทำให้เป็นตลาดที่มีสุขอนามัยที่ดีนะครับแล้วก็คาดว่าอนาคตก็จะเป็นจุดขายจุดหนึ่งด้วยครับก็มีทั้งโซนอาหารสดนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างกำลังพัฒนานะครับแล้วก็จะเป็นโซนอาหาร ปรุงเสร็จแล้วนะครับอยู่ทางนู้นนะครับแล้วก็จะมี สินค้านะครับที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปนะครับแล้วก็จะต่อไปก็จะมีสินค้าเรื่องแฟรนไชส์เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกอีสานก๋วยเตี๋ยวลาวานะครับชานมไข่มุกนะครับอะไรที่มันเป็นสินค้าที่ทางแฟรนไชส์เขาโด่งดังนะครับก็จะนำมาเป็นสื่อในการที่จะให้พี่น้องที่มาพักอาศัยที่นี่ซึ่งบางคนไม่ได้มีอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่นะครับก็บางคนก็เป็น พนักงานนะครับอยู่ในบริษัทแล้วก็เจอปัญหาโควิดตกงานนะครับแล้วก็ได้ใช้เงินก้อนสุดท้ายนะครับเราก็พามาสร้างอาชีพที่นี่ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวแฟรนไชส์ได้จะช่วยเสริมเรื่องของอาชีพให้กับผู้คนในที่นี่มากขึ้นครับคือต้องเรียนว่า โดยสภาพของโครงการการแข่งชาติเนี่ยทางด้านในเนี่ยมันจะมีโครงการของทางเคหะเดิมนะครับที่ช่วย ผู้คนที่ประสบปัญหาจากโดนไฟไหม้ไล่ที่บ้างนะครับจากกลุ่มคนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับก็มาซื้อที่แล้วก็มาสร้างบ้านอยู่ด้านในอีกประมาณ 6,000 กว่าครัวเรือนนะครับแล้วก็ยังมีเอื้ออาทรนะครับอีก 4-5,000 ครัวเรือนและในย่านแถวนี้เนี่ยก็จะมีหมู่บ้านค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าด้วยรูปแบบของตลาดที่นี่นะครับแม้ว่ามันจะมีตลาดนัดอยู่บ้างเป็นบางจุดนะครับแต่เรามองว่าถ้าเป็นตลาดประจำนะครับแล้วก็มีสินค้าที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็มีสินค้าที่เป็นสินค้าแฟรนไชส์ที่เป็นที่นิยมก็จะทำให้ผู้คนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยในที่นี่มากขึ้นนะครับแล้วก็มองว่าน่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจฐานรากนะครับให้กับเพราะถ้าเกิดเดินรอบนี้ก็จะเป็นคนที่พักอาศัยอยู่ในย่านนี้จะเห็นว่าอาหารมุสลิมเยอะเพราะว่าที่นี่มันจะเป็นพี่น้องมุสลิมมากครับคือโดยโครงการนำร่องเนี่ยตอนนี้เราได้รับ อนุมัติจากทางรัฐบาลให้ทำ2โครงนะครับก็จะมีที่ฉลองกรุงกับที่คือที่ร่มเกล้านะครับ ที่ฉลองกรุงนี่จะเป็นตลาดนะครับแต่ว่าที่ร่มเกล้าจะเป็นมินิมอลล์นะครับก็เตรียมที่จะเปิดอีกสักประมาณ 4-5 เดือนนะครับก็ต้องเชิญพี่ๆสื่อมวลชนไปเยี่ยมชมนะครับแต่จริงๆแล้วโดยโครงการแล้วเนี่ยนะครับ บ้านเคหะสุขประชาเนี่ยมันจะมี6อาชีพนะครับอาชีพแรกก็คือตลาดแต่ที่เรามาวันนี้นะครับอาชีพที่2ก็จะเป็นมินิมอลล์ที่จะเปิดขึ้นในอนาคตและอาชีพต่อไปก็จะเป็นเกษตรแบบกสิกรรมนะครับปลูกพืชเศรษฐกิจนะครับก็เป็นเกษตรแบบปศุสัตว์นะครับปลูกเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจเช่นเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงเป็ดและไม่น่าเชื่อเลี้ยงกบที่นครศรีธรรมราชนะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สำคัญมากนะครับแล้วก็จะมีอาชีพที่5คืออาชีพเหมือนกับเป็นสินค้าแปรรูปนะครับเป็นหมู่บ้านแปรรูปแล้วก็อาชีพสุดท้ายก็คือรปภ.แม่บ้านแล้วก็คนสวนรปภ.ที่นี่ก็คือคนที่เช่าบ้านเราอยู่นะครับหมายความว่ามามีบ้านเช่าที่นี่ปุ๊บก็จะมีอาชีพนะครับเมื่อช่วงโควิดมันจะเป็นwork from home แต่ของเราปรับเป็น walk to work ครับก็คือสามารถเดินมาทำงานได้เลยก็จะเป็นการลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของโลจิสติกนะครับลดภาระให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการขนส่งสินค้าก็จะถือว่าได้ช่วยหลายๆด้านครับครับก็อยากฝากนะครับพี่น้องที่ ชอบชีวิตนะครับในการจับจ่ายใช้สอยในตลาดนะครับ อยากให้มาลองที่สุขประชามาร์เก็ตฉลองกรุงนะครับ เป็นรูปแบบของการจัดตลาดที่เป็น modern นะครับ แล้วก็มีสุขอนามัยที่ดีนะครับ แล้วก็อยากให้มาช่วยสนับสนุนสินค้าชุมชนในพื้นที่ด้วยนะครับ ก็ฝากเคหะสุขประชามาร์เก็ตนะครับ ฉลองกรุงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆท่านด้วยนะครับ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะครับ ขอบคุณครับ